เอ้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พ่อกับบ่าวแดงกับแม่นะครับผม มื้อนี้ได้เมนูหยังน้อแม่
ว้าย แม่ได้กุ้งได้ลูกนะ
เอา
กุ้งถึกซ่อนได้
อันนี้อะไร
เออ
โอ้
เต้นดองๆ อยู่ ก้อยบ่ แม่สิก้อยเลือกใบผักอยู่นี่
เอาแม่เลือกใบผัก
หอมเปรย์เก็บมาตะนา
อะไรแม่ หอมเปรย์
นี่นี่
โอ้
บ่ เบิ่งได้หมากพริกแม่เป็นเลยได้
โอ้ ว้า โดยการเลยครับพี่น้องพุ่นนะ
หมากอันนี้
แป้งขม
หมากหำหมักแท้
ของแซ่บแท้ปะ หน่อไม้แม่ครับพุ่นนะ พี่น้องเบิ่งหน่อไม้ครับ โอ้โห
มื้อนี้แม่ต้มน้ำปลาแดก
โอ้โห
มันเพิ่นก็เลยบ่ขาว ปลาแดกใส่ตอนเฮาต้มมันจังนัว
มื้อนี้ครับบ่แม่
เออ มันแซ่บ
พุ่นนะ
มันยังเต้นดองแดงดองแดงอยู่หรอ
แม่นครับ
แม่ล้างเด้ลูก แม่เปิดน้ำจาดจาดล้าง มันก็เลย
ยังใสๆ อยู่
เออ มันยังไม่ตายเด้ มือแม่มา
เนาะ ยังใสๆ อยู่ครับคุณเนาะ โอ้ย คักเป็นคัก ได้มาห้าหมกมื้อนี้เนาะแม่เนาะ
แม่น แม่ใส่กระซ้อนแม่ละเปิดน้ำล้างเด้
อากาศมื้อนี้ก้อยจุ้ง ก้อยจุ้ง เข้าครัวนะครับผม นี่ ถึงแล้วก็สิเต้นนะ มันในพอปรุงครับ น้ำปลาร้านะครับผม
พี่น้องก็สิว่าแหล้วเนาะ เฮือนบ่าวแดงจะแม่นมักแต่ปลาแดกปลาร้า เออ มันบ่นัวเท่าปลาร้าได้
แล้วก็เกลือ พริก
มักเผ็ดอยู่บ่มึงครับ
บ่ปานใดครับ
อ้าว เจ็บท้องบ่
สิกลับเอานะแม่
โอ้
กลับมันค่อยจวดจ้าด หมกนาวนะครับผม ตามใจชอบ
ยังมาทำบ่มักส้ม
ผงนัว นี่ ได้พี่น้อง ใบผัก ลงไปนะครับผม นี่ ปะโถ ว่า
ต้มหำได้สิกินเบิดลูก
เนาะ หลายครับ เรียบร้อยนะครับพี่น้อง จะมีแล้วก้อยกุ้ง โอ้โห
ลูก
ใช่ไหม
เต้นดอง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 เลย
โอ้
กุ้งมันบ่ตายจักโตเนาะ เอามา แบบว่าพอดีอยู่ดอก บ่
การเดินเนาะ โอเค ไปพี่น้อง ไปแซ่บๆ นำกันเลยวันนี้ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนนะครับผม มาพ้อกับบ่าวแดงคือเก่าครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้เรียบร้อยนะครับผม ก้อยกุ้งพุ้นนะ เต็มหม้อเลยครับ โอ้ย ฝีมือทำแม่ ปึ๊บ โอ้ย เอามาสดๆเลยนะครับพี่น้อง กุ้งไอ้ ตาเพิ่นไปใส่ พุ้นนะ <laughs> เต็มเลย โอ้ย เต็มถาดเลย ว้าว หลายแท้ เบิดบ่เบิดดอกมื้อนี้ครับ มาพี่น้องมา แซ่บๆนำกันกับบ่าวแดงครับ เบิ่งดู กุ้งห้วยกุ้งนาบ้านเฮานะนี่ครับ ใส่กับผักกาดครับ ไหม้น้อยๆ บ่ได้อ่อนนะ แซ่บเลย ก้อยกุ้งกับมะแขว้งขมนะครับ เข้ากันคือหยังนี่พี่น้องเอ้ย สดโลด <laughs> จอจากขนาดลูกโดดแม่ ขาดมะกอก <laughs> มะกอกบ่ทันใหญ่ช่วงนี้ มาแม่แม่
กิน แม่สิไปซื้อน้ำมัน
เดี๋ยวจะไปซื้อให้
บอกกับยายดอกแม่สิไปซื้อเอาแม่ไปนี่ไปต้นนี้ให้ยายด้วย
ต้องสด <laughs> มันยังอยากรุดคำเข่าครับ ได้การ เผ็ดขนาด หรือเป็นนำผมไอ้ บ่ทันดีไข้บ่ บ่สบายครับ จั๊วจ้านเลย <laughs> พี่น้องแห่งนวาย กินเผ็ดหลายๆเดี๋ยวก็ส่วงเพิ่นว่าครับ หมากแข้งผมกลับมาอีกแล้วครับ จั๊วจ้าน นั่น เบิดครับ <laughs> เอา โอ้ย โดนๆ เทื่อ <coughs> ซีดเนี่ยเด้อมื้อนี้ครับ เผ็ดแล้ว <laughs> น้ำตาออกแล้วพี่น้อง จักเผ็ดอันใดแน่ <laughs> บ่สบายครับผม มื้อเช้าก็กินยาไปแล้ว 2 เม็ดนะครับผม โอ้ย เจ็บหัว โอ้ จวดจาด จวดจาดครับ โอ้ ฮะ ขอบบุญขอบคุณนะครับผม พี่น้องทุกคนทุกกำลังใจนะครับผม คลิปนี้ก็เอาบรรยากาศยามเช้าๆ สายๆ นะครับผม แดดกำลังส่องหน้านะครับผม ก้อยกุ้ง ปลาเพิ่นใส่ได้มาขายให้บ่าวแดงนะครับผม มา ฝากพี่ฝากน้องนะครับผม สุผู้สุคนกดไลค์กดแชร์บ่าวแดงแหน่เด้อครับ แค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับบ่าวแดง เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง คลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ